สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องBangEanนะครับ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ ไลน์ นะครับ ในหัวข้อเรื่องของ วิธีแอบส่อง ไลน์แฟนนะครับ หรือว่าไลน์ของเพื่อนนะครับ ว่าไปติดตามใครมาบ้างนะครับ เราจะได้รู้กันนะครับว่าเพื่อนของเรานะครับ หรือว่าแฟนของเรานะครับ ไปติดตามใครบ้างครับในไลน์กลุ่มไหนบ้างนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีวิธีครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยครับ ก็ให้ไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ คลิกเปิด ไลน์ นะครับ โอเคครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็ให้เรามาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ ที่หน้าหลักนะครับ ที่รูปบ้านหน้าหลักนะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้มาที่ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ นะครับ เมื่อเข้ามาหน้าตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอ ข้อมูลของฉันนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จนกว่าจะเจอคำว่า ไทม์ไลน์นะครับ หรือว่าเป็นรูปนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเจอคำว่าไทม์ไลน์นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่หัวข้อ การจัดการเพื่อนและการติดตามนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นอยู่สามหัวข้อนะครับ เพื่อนและก็กำลังติดตามและก็ผู้ติดตามนะครับ ก็ให้เรามาเลือกหัวข้อที่เพื่อนตรงนี้นะครับ ครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเพื่อนของเราเยอะแยะนะครับ อ่านะครับ ทีนี้เราก็ ไปหานะครับ ให้หาเพื่อนให้ แฟนของเรานะครับ หรือว่าเพื่อนของเรานะครับ ที่เราอยากจะดูนะครับ ว่า เขากำลังติดตาม ใครอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองหา ชื่อแฟนก่อนนะครับ ไลน์ของแฟนก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง คนนี้นะครับ อ่านี่ครับคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ คำว่ากำลังติดตามอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกมาก็จะเจอโปรไฟล์ของแฟนเรานะครับ หรือว่าของเพื่อนเรานะครับ ที่เราต้องการรู้นะครับ ก็ ใต้โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ใต้รูปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ก็จะเขียนว่ากำลังติดตามอยู่นะครับ ก็ ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาติดตามใครบ้างก็ไปคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ที่คำว่ากำลังติดตามนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นครับ กำลังติดตามอยู่ตรงนี้นะครับ เยอะเลยครับกำลังติดตามอยู่ อ่านะครับนี่ แฟนผมกำลังติดตามเยอะมาก ไม่รู้ใครเป็นใคร ไม่รู้ใครต่อใครนะครับ โอเคนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เขาก็จะโชว์ระบบก็จะโชว์ให้เราเห็นว่าแฟน หรือว่าเพื่อนของเรากำลังติดตามใครอยู่บ้างนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีการนะครับ ส่องครับว่า คือแอบส่องนะครับ เราอย่าไป ไปส่องเฉยๆนะครับ คือแอบส่องแฟนนะครับ หรือว่าเพื่อนนะครับ ว่าเขากำลังติดตามใครบ้างนะครับ อ่าถ้าใครอยากทราบนะครับ ว่าแฟนของเราหรือว่าเพื่อนของเรานะครับ เพื่อนคนสนิทของเรานะครับ อ่าเขากำลังติดตามใครอยู่บ้างนะครับ ก็ ไปลองทำกันได้นะครับ ตามวิธีนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ